ช่วงนี้ก็ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นนะครับ ก็เลยเอ่อขอลงคลิปแบบดูขำๆเพลินๆไปแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ถ้าผมหายไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อาจจะอัพคลิปน้อยหน่อยนะ ไม่ว่างจริงๆนะครับมันมีพระ
เออเออ
คิวทันปะคิว
มีมาเพิ่มเลย
ตาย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 แล้วหนึ่งพระตายพระตาย
มากเลยมากเลย
คอยอยู่กับกูไว้คอยอยู่กับกูไว้
เวลากูมีเรสซิ่งอยู่
ไอ้นี่เชื่อเราอยู่ไอ้นี่เชื่อเรากาดเชื่อเรา
กาดไปแล้วไอ้เหี้ย
ตำรวจมา
รูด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 
ได้ได้ได้กูรู้ได้กูรู้ได้
อุ้ยรูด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 
รู้รู้ทันปะตอนนั้นกูรู้ไม่ทันจริง
รูดรูดทันรูดทัน อุ้ยรูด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 
ๆรู้รู้ทันรู้ทันรู้ทันเฮ้ยพี่หัวแดงสู้กันพี่พี่
ฮะ
มาเร็วพี่ เร็วพี่
อะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วกู
ยุ่งเรื่องชาวบ้านทำไม
พี่ผมพูดจริงพี่
แล้วพี่เอ้า
ฮิวพี่ไหวพี่ไหวชิวจริง
ไปจริง
หัวแดงลงเราก็ต้องใส่เดี๋ยวพี่เราจะหนีได้ไงพี่ ใช่ไหม
เราตัวใหญ่หมดกูปิดได้แล้วมันไม่มีพาปะ
ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
มีเบสซิ่งนะคิว ปิดได้หนึ่งไปก่อน
ไปก่อนหนึ่งศพ
รู้ศพเพื่อนเฉย เอ้า พวกมึงเล่นอะไรกัน พวกมึงเข้ามา
เอ๊ะ แล้วตอนรถเราก็เต็ม
แช่เหรอ
ช่วยตีอันนี้หน่อยได้ไหมไอตัวเนี้ย ให้มันตายตายได้ป่ะเนี่ย
พวกมึงเข้ามายืนแช่หอกันเหรอ
เฮ้ยโดนยิงไหมลุดดู โดนยิงแน่ ตีมันจะขโมยของ
เห็นแล้วให้ทำไงล่ะแป๊บนึง อันนี้ผมก็กำลังหนึ่งหนึ่งกับพี่โอ๊ตในเกตมิดกันอยู่นะ ก็คือกดเกตมิดแล้วออกตีหนึ่งหนึ่งกันนะครับ แต่อยู่ดีๆก็มี one shot วิ่งเข้ามาเฉยเลย แปลกใจมากนะ เวลาเล่นแบบ mid duo จริงๆเนี่ยไม่มีใครแบบแม่งวิ่งมาหาผมได้เจอแบบอย่างนี้เลย แต่พอเวลาจะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนทีไรเนี่ยแม่งมาทุกทีไม่รู้เป็นอะไร
I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't see anything but blue.
Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now.